เคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่เกมจากตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับผมเซิร์ฟเวอร์จีนได้มี กิจกรรมใหม่เข้ามาเป็นกิจกรรมชุดว่ายน้ำอีกแล้วครับแต่ว่ารอบนี้จะเป็นในส่วนของเสี่ยวอู่แล้วก็เจียงจูนะครับผมโอ้โหก็เรียกได้ว่าดีต่อใจกว่า หลงหลงครับผม <laughs> เสียงเสียงก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ว่าหลงหลงนี่แบบอื้อหือก็ ตามนั้นนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเจียงจูก่อนดีกว่า เจียงจูนี่ก็เป็นหนึ่งในตัวที่เราใช้กันบ่อยนะครับ ในการที่ตี เก็บคะแนนหรือว่าตีกระดูกวิญญาณนะครับ นี่เลย ก็เป็นโทนสีเขียวนะ นี่เลยน่ารักดีเนาะสำหรับเจียงจูนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเสี่ยวอู่ครับผม นี่เสี่ยวอู่ก็ เป็นโทนสีชมพูขาวเนาะ นี่ก็เป็นแบบโทนสีประจำตัวของเสี่ยวอู่นะ ชุดก็ชมพูขาวมาตลอดนะครับผมนี่เลยก็ประมาณนี้สำหรับเสี่ยวอู่นะครับ ส่วนตัวผมก็ ชอบเจียงจูมากกว่านะ <laughs> เออไม่ได้เมนไม่ได้เมนเสี่ยวอู่นะนี่เจียงจู ก็ เราเนี่ยต้องใช้ เออใบในการสุ่มนะครับ เป็นอันนี้นะครับ สีส้มนะ เล่นนะครับวันหนึ่งเนี่ยจะได้ห้าสิบใบนะครับ แต่ว่าผมอาจจะไม่ได้มาเปิดสุ่มให้ดูนะ เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นเซิร์ฟจีนเนาะไปเล่นเซิร์ฟไต้หวันกับเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับ ในนี้ก็จะมี เป็นเจียงจู มีเสี่ยวอู่ มีใบกาชา แล้วก็ที่เพิ่มค่า เอ่อ ค่า lucky อันนี้เพิ่มสิบเอ็ด เป็นยี่สิบนะครับ เพิ่ม เพิ่มเก้า อันนี้ก็ทำให้เพิ่มสิบเอ็ดนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นกระดูกส่วนแขนมีขาด้วย มีแค่แขนกับขานะครับ อันนี้เป็นเลือกเลือกหรือสุ่มไม่รู้นะ น่าจะสุ่มอะสุ่ม เอส อาร์ นะครับ ตัวเด่นๆก็จะมีปักเป้า มังกรสมุทร หอกงู ถังเย่หัว เสี่ยวไป ถังห้าว เออ ก็มีประมาณนี้เนาะ ที่แบบเด่นๆนะครับ ส่วนตัวถ้าเปิดได้เสี่ยวไปก็โอเคนะครับ อันนี้ แต่ว่าน่าน่าจะได้ยากอยู่หรอก แล้วก็มีพวกเป็น ชิปนะครับ ชิปเศษ กระดูก เอเทนาอันนี้ได้ยี่สิบกับสิบนะ ที่เหลือก็เป็นของเกลือครับ เกลือหมดเลย โอเค ในร้านค้านะครับ ร้านค้าเขาก็จะมีให้เราเนี่ยซื้อ ใบสุ่มด้วยนะ โอ้โห ถือว่าแพงมากครับผม เก้าสิบแปด ได้สิบใบเนาะ สิบใบนี่ก็สุ่มได้ครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าว่า เก้าสิบแปด เพชรเนี่ยสุ่มได้หนึ่งครั้งเนาะ ส่วนตัวถ้าใครอยากได้ก็ ต้องเก็บเพชรไว้นะครับ แต่ว่ากิจกรรมเนี้ยอีกนานเลยนะครับ ไม่แน่ก็เขาอาจจะเอาเข้ามาเร็วหรือช้านี้ก็แล้วแต่เซิร์ฟเวอร์นะครับสำหรับ ชุดว่ายน้ำเนาะเพราะว่าตอนเนี้ย เซิร์ฟเวอร์ไทยก็ยังไม่รู้ว่าจะมีกิจกรรมอะไรต่อจากนี้นะ ถ้าคาดว่าน่าจะเป็นกิจกรรม skin ของปู่พิษมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เออในส่วนของกิจกรรมเซิร์ฟเวอร์ไทยต่อไป แต่ว่า เซิร์ฟจีนเนี่ยมีไอ้นี่มาละชุดว่ายน้ำมาแล้วนะครับ นี่เลย เป็นกิจกรรมรวมทุกเซิร์ฟเวอร์นะครับ แต่ก่อนนะ แต่ก่อนที่ชุดว่ายน้ำตู้แรกเข้ามาน่ะเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยมันจะห่างกับเซิร์ฟเวอร์จีนแบบแป๊บเดียวเองอะ เซิร์ฟเวอร์จีนลงชุดว่ายน้ำเสร็จปุ๊บไต้หวันก็ ลงต่อเลยอะแบบว่ากิจกรรมเซิร์ฟจีนยังไม่หมดอะแต่ว่าเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยมีมาแล้วเนาะ ก็ไต้หวันก็ถ้าใครเล่นอยู่นะตอนนี้นะครับ ก็มีลุ้นนะครับ อาจจะได้เอ่อตู้ชุดว่ายน้ำมา เล่นกิจกรรมด้วยนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อาจจะไม่ได้ เอ่อสุ่มให้ดูนะ ก็รอเซิร์ฟไต้หวันเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ